ตัดถุงน้ำดีทิ้งไป10 กว่าปีแล้ว ทีนี้ว่าไม่รู้ว่าเศษนิ่วมันกระเด็นไปเข้าท่อน้ำดีได้ยังไงเดินเดินอยู่มีอยู่วันไปซื้อของล้มริมถนนเลยมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นทนไม่ไหวบอกลูก ยุ้ยพาพ่อไปโรงพยาบาลเพราะลูกพ่อไม่ไหว เป็นนิ่วในท่อน้ำดี และเราประมาทเองอาการมันมีอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นขนาดนั้นก็ซื้อยาทานเองพอทานไปทานไปมันยิ่งกำเริบหนักจนทั้งไม่ไหวล้ม ลูกก็เลยพาส่งโรงพยาบาลแต่ตอนนี้สบายแล้วแข็งแรงแล้ว
กี่เดือนคะคุณอาที่รู้ว่าแบบเป็น ท่อ
ในท่อน้ำดี คือเราตัดถุงน้ำดีทิ้งไป10 กว่าปีแล้ว ทีนี้ว่าไม่รู้ว่าเศษนิ่วมันกระเด็นไปเข้าท่อน้ำดีได้ยังไง แล้ว10 กว่าปีที่ผ่านมามันก็งอกเรื่อยงอกเรื่อยงอกเรื่อย ท่อน้ำดีมันเล็กมากแต่ว่าตอนหลังเนี่ยที่หมอเขาเห็นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกทำไมท่อน้ำดีมันใหญ่ขนาดนี้เขาบอกมันต้องมีอะไรแน่นอนคุณอาว่ามาอะไรมาตรวจอีกทีเราก็ประมาทที่ไม่เป็นแล้วก็ไม่ไปตรวจ เดินเดินอยู่มีอยู่วันไปซื้อของล้มริมถนนเลย
เรารักษายังไงบ้างคะคุณอาก่อนหน้านี้ที่ว่าล้มไปแล้วรักษายังไงบ้าง
ก็ พอล้มไปเขาก็มาช่วยเอายาดมมาให้ดมแล้วก็ลุกขึ้นเสร็จแล้วก็ไปซื้อ ยาแก้ปวดท้องมากิน จนกระทั่ง2 วันผ่านไปมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นทนไม่ไหวบอกลูก ยุ้ยพาพ่อไปโรงพยาบาลเพราะลูกพ่อไม่ไหวแล้ว
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะคุณอา
คุณหมอบอกเขาก็บอกว่าเขาเตือนแล้วไงก็ไม่มาหาเราผิดเองเราประมาทเอง
เพราะเห็นคุณอาบอกว่าเหมือนจะต้องผ่าตัด
แสดงว่านานแล้วใช่ไหมคะที่เป็น
ก็ผ่าตัดผ่าไปแล้วนอนโรงพยาบาล12 วันทีนี้มันก็ยังออกไม่หมด เพราะมันไปติดกับตับอ่อน ช่วงผ่าไม่รู้เป็นยังไงตับอ่อนมาอักเสบ ก็เลยต้องหยุดเอาไว้ก่อนแต่ที่22เนี่ยจะไปเอาที่เหลือออก แต่ไม่มีอะไรแล้วหมอบอกเอาออกคราวนี้สบายแล้ว
แสดงว่าที่2 กันยานี้คุณอาต้องผ่าอีกรอบเหรอคะ
อ๋อสองรอบเลยใช่ไหมคะ
เข้าอีกรอบเข้าอีกรอบ
คุณหมอห้ามไหมคะว่าต้องงดกินอะไรอย่างเงี้ย
ของทอดของมัน ห้ามเด็ดขาด
ชอบไหมคะคุณอา
<laughs> ชอบเลย
ขาหมูที่ชอบมา
หลังจากที่ล้มไปมีอาการอะไรตามมานะคุณอาเจ็บปวดตรงไหนไหม
ไม่มีอ่ะไม่มี คือมันอาจจะมีอ่ะแต่เราพยายามทำให้ไม่มีเพราะเรากลัวลูกเขาจะตกใจ เพราะว่าเรารู้ว่ายายยุ้ยแล้วก็ลูกๆเนี่ยห่วงเรามาก เราก็ไม่อยากให้เป็นภาระของใคร
เดี๋ยวนี้ต้องกินอะไร
ด้านอื่นยังมีอะไรน่าเป็นห่วงอยู่ไหมคะหรือว่าคุณอา
ไม่มีแล้ว ไม่มี มีความดันทุรัง รอบลูกบอกพ่อมีความดันอย่างเดียวดันทุรัง ดื้อพ่อดื้อ
เพราะว่า ห่วงคุณอามากค่ะคุณอา
โอ้
บ้านนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงไม่เป็นไรครับยังอยู่อีกนาน ยังอยู่อีกนานอย่างน้อยต้องมี105
คุณอาขาอยากจะบอกกับคนที่ชะล่าใจเนี่ยค่ะคุณอา
โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า คนสูงวัยเนี่ยประมาทไม่ได้อย่าว่าจะคนสูงวัยเลยนะครับคนหนุ่มคนสาวก็ประมาทไม่ได้ทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าเราทานอะไรเข้าไปบ้างมันมีสิ่งที่มีพิษเจือปนเข้าไปหรือเปล่าหรือร่างกายเราเองเนี่ยมันมีอะไรผิดแปลกเราดูแลตัวเองดีหรือเปล่าถ้าประมาทแล้วจะเป็นอย่างผมการนอนโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องสนุกเลยครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆครับ
กำลังใจคุณอาดีใช่ไหมคะไม่ได้วิตกกังวลอะไรกับสุขภาพ
ไม่ห่วงแล้ว
ค่ะ
ไม่ห่วงไม่กล้าเป็นอะไรกลัวยายทุมเขาเป็นห่วง ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในการจัดงานสุพรรณหงส์ครั้งที่33นี้ ดูคลึกครื้นดีมากเลยนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้คลึกครื้นขนาดนี้ เดี๋ยวนี้คนตื่นตัวมากเพราะว่าหนังไทยมันพัฒนาไปเรื่อย พอพัฒนาไปเรื่อยทำให้คนสนใจคนอยากจะมาดูอยากจะรู้จักดาราอยากจะรู้เห็นอยากจะเห็นดารานักแสดงจะเขาชื่นชอบ
คุณอามองภาพยนตร์ไทยยุคนี้กับยุคเก่าๆยุครุ่นคุณอาอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะคุณอาแตกต่างเหมือนกันยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็พัฒนาไปตามทางของมัน ในยุคนั้นสมัยรุ่นอาเนี่ยก็ถือว่ายุคนั้นก็พัฒนามากแล้วนะอย่างอาฉลองเขามีวิจิตรอย่างเงี้ยท่านก็เอาดาราฮอลลีวูดมาเล่นแล้วก็พยายามทำทุกอย่างหมดแต่บังเอิญว่าเทคโนโลยีสมัยโน้นมันยังสู้สมัยนี้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยนักแสดงก็เก่งขึ้นพอเขามีการเรียนรู้มากขึ้นเมื่อก่อนนักแสดงไม่ได้ผ่านโรงเรียนการแสดงนะทุกคนจากเป็นนักแสดงเขาเข้ามาแสดงเลยแต่เดี๋ยวนี้บางคนก็ผ่านโรงเรียนการแสดงมาแล้วก็มีโค้ช acting ที่ดีเทคโนโลยีมันก็ดีและยังมีเทคนิคต่างๆอีกมันก็เลยทำให้หนังไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นไปเยอะมาก
อาภูมิใจไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ภาพยนตร์ไทยเราก็แบบดังไกลไปทั่วโลกหลายเรื่องเลย
ไปทั่วโลกหลายเรื่องเลย
ภูมิใจมากที่รางวัลหนังไทยเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้รางวัลแต่เราก็ได้ติดเข้าไปประกวดรางวัลออสการ์เนี่ยก็ถือว่าที่สุดของที่สุดแล้ว
คุณอาค่ะคุณอาได้มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์ยุคหลังๆบ้างไหมคะคุณอา
เขาดูบ้างบางครั้งอะเพราะอาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
เออ
แต่เวลาอย่างยุ้ยเขาดูเราก็แอบดูเขา
คิดถึงไหมคะคุณอาอยากกลับมาเล่นหนัง
คิดถึงก็บอกเลยว่าวงการภาพยนตร์เนี่ย มันเป็น อะไร เป็นสิ่งดึงดูดใจอย่างหนึ่งคนที่อยู่ในวงการเนี่ยพอนานๆไปรู้ตัวเองต้องหลุดออกไปหลุดออกไปเนี่ยใจมันหายมันก็อยากจะกลับมาอยู่ในวงการนี้อีกเหมือนเดิม
อยากให้คุณอาอวยพรค่ะสำหรับคนที่เข้าชิงแล้วก็ได้รับรางวัลวันนี้อวยพรล่วงหน้าเลยค่ะคุณอา
ต้องบอกว่าทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ทุกคนมีคุณภาพทั้งนั้น และทุกคนทำงานด้วยชีวิตด้วยจิตใจไม่ได้ทำเพื่อหวังผลประโยชน์ ก็ขอให้ทุกท่านที่ทำงาน เกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วยชีวิตด้วยจิตใจจงประสบความสำเร็จทุกคนและขอชื่นชมผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกท่านเลยครับ